สำนักงานกสทช.จัดงานสัมมนากิจการสื่อสารดิจิทัลประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด อนาคตของการสื่อสาร ขับเคลื่อนด้วย AI นำเสนอ AI และแง่มุมการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล สู่การพัฒนากิจการโทรคมนาคม และการสื่อสารของประเทศอย่างยั่งยืน ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์ ประธานกสทช.กล่าวว่า AI เป็นพลังสำคัญที่กำลังเปลี่ยนทิศทางการสื่อสาร พร้อมเป็นแรงบันดาลใจสู่แนวคิดใหม่ในยุคดิจิทัล ช่วงเสวนามีการถ่ายทอดเส้นทาง 9 ปี ของวารสารกิจการสื่อสารดิจิทัล และการปรับตัวสู่ยุค AI ต่อด้วยประเด็นกฎหมายลิขสิทธิ์ จากการใช้ AI ผลิตเนื้อหา และความเสี่ยงด้านสิทธิส่วนบุคคล ก่อนปิดด้วยการใช้ AI เสริมพลังนักสร้างสรรค์ดิจิทัล งานนี้สะท้อนการเปลี่ยนผ่านสื่อไทย สู่ยุคการสื่อสารอัจฉริยะเต็มรูปแบบ